ขาดครึ่งอ่ะ
อะไรวะเอาไปกัดเละเลย
เอาแล้วของพี่เกมอ่ะ
มาแล้วหนาว
หอยกล้องอ่ะ กล้องหายไปเลย
รักทุกคนเลยเนี่ย
จังไร หมานี่ ไอ้นี่หายากนะกลางคืนอ่ะ
ตลกว่ะ รักเหลืออย่างละข้าง
ว่าแล้วตัวนี้แม่งจังไร
ของใครนะไม่เหลือละข้างเลย
ไอ้กล้องของมึงหายสองครั้งเลยไง กูหายข้างเดียว เอา
พี่มา พี่มาแล้วของแล้วปอดมาถ่ายอะ มาดูที่เอาคืนเลยนะคะ
ดีนะมันเข้าของกูมันไม่กัดอ่ะ กูสแกนก่อนตัวไหน
อีส้มมาแน่สีส้มมาเนี่ยตัวเดียว ตลกว่ะ
หมาบ้านเขามี ไม่ได้กูพาไป
พี่มาแล้วทำไมเหลือแบบ หน้าตารองเท้ามันไม่มีคู่เลยวะแต่ละข้างอะ มาแล้ว โอ้โห หมดเลย
ของพี่เกมอ่ะไอ้เหี้ยพี่เกมกัดขาดมันแล้ว ไอ้เหี้ยจังไร
หมดเลย
ไอ้เหี้ยพี่เกมกัดขาดหมดอะของพี่เกมขาดหมดอะ
ของใครนะ
เยอะว่าเลยของ
พี่เกมขาดไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่คู่นั้นแม่งของกูแม่งกัดกัด
ขาดเลยอ่ะ
ขาดไปข้างนึง
หมดเลย หมานี่มันตลกอ่ะแล้วครบทุกคนยังอ่ะ
ครบแล้ว ข้างเนี้ยไม่กัดกับกูน่าจะแข็งมันกัดไปก่อน พี่เกม